สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กอวดดีนะคะ วันนี้นุพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงเรียนวัดดอนทอง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่นี่นะคะเขามีน้องคนเก่งที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการเตรียมความพร้อม การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ แล้วก็น้องๆนะคะเขามีฝีมือในการที่จะไปคว้ารางวัลต่างๆเนี่ยมากมายทีเดียว และวันนี้ค่ะนิวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆเหล่านั้นกันค่ะ ติดตามชมได้ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่กับกลุ่มของน้องๆโรงเรียนวัดดอนทองที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งน้องๆกลุ่มนี้ค่ะต้องบอกว่าถึงแม้จะตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ทุกคนมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมของโรงเรียนที่เกี่ยวกับการแสดงอาเซียนด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จะมีตัวแทนของน้องๆนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกันกับนิวในวันนี้ค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอ้โหเสียงนะคะสดใสกันเลยทีเดียวสมวัยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่นิวขอพูดคุยสามคนนี้เป็นตัวแทนของเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยังไงให้ช่วยพูดนิดนึงว่าทำไมเราถึงมีความสนใจในเรื่องของอาเซียนใครจะเป็นคนพูดก่อนเอ่ย อ่าได้
เหตุผลที่หนูมาทำงานงานนี้นะคะ ก็เพราะว่าเริ่มต้นจากการทำโครงงานนะคะ คุณครูให้ทำโครงงานเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนค่ะ หนูสังเกตเห็นธงชาติซึ่ง ที่ ตรงที่ว่าการอำเภอนะคะ หนูก็ หนูก็สงสัยว่าทำไมทำไมต้องมีธงชาติอยู่ที่ว่าการอำเภอด้วย หนูจึงลองลองมาค้นหาข้อมูลข้อมูลดูนะคะ แล้วก็จับกลุ่มกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้มาทำโครงงานกันนะคะ แล้วคุณครูก็คัดเลือกพวกหนูไปแข่ง ไปแข่งโครงงานค่ะ ที่โรงเรียนชนกัญญานุกูล จังหวัดชลบุรีค่ะ ได้รางวัลเหรียญทองโรงเรียนมาตรฐานสากลมานะคะ
โอ้โหเก่งมากเลยแล้วก็คนไหนจะมี อะไรพูดกับพี่นิวอีกอะคะ
เองก่อน
อืม
หนูจะมาพูดถึงเรื่องการทำสื่อนะคะ สื่อของหนู ทำง่ายๆเลยนะคะ ใช้เศษวัสดุทำค่ะ ทำจากปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ จะเห็นว่าลายมือแตกต่างกันมากเลยนะคะ เพราะว่า ช่วยๆกันทำตามความสมัครใจของเพื่อนๆค่ะ ส่วนรูปการ์ตูนที่น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ช่วยกันปริ้นมาแล้วก็มาตัด ตัดแปะค่ะ
อ่า
วาง
เลย
ค่ะหนูขอเสริมเรื่องลายมือนิดนึงนะคะ ลายมือนะคะก็ได้ ลายมือจาก ก็ได้ลายมือจากเพื่อนที่คัดลายมือประกวดระดับสายชั้นนะคะ ในวันภาษาไทยชนะที่หนึ่งนะคะ ก็คือมาริสานั่นเองค่ะ แล้วเรื่องของพวกนี้นะคะ ก็จะได้ครูวันนีพจน์พัฒนพลและครูสมรระยับศรีเป็นครูที่ปรึกษาด้วยค่ะ
อืมค่ะโอ้โหเห็นน้องๆแบบนี้แล้วนะคะ อย่างที่นิวบอกไว้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆก็คืออยู่ป สี่ ป ห้า ป สอง ก็มีนะคะ แต่ว่ามีความสามารถมากๆเลย นอกจากน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ จะได้มีการไปประกวดนะคะในการแนะนำธงอาเซียนแล้วเนี่ยยังมีน้องๆอีกหลายคนเลยเห็นบอกว่ามีบางกลุ่มก็จะเป็นในส่วนของการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการเรียนรู้อาเซียนใช่ไหมคะอย่างน้องๆด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มของน้องๆเสียงตามสายด้วยนะคะ ที่จะเป็นคนให้ความรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ที่โรงเรียนในการที่จะประกาศตามเสียงตามสาย แล้วก็เป็นความรู้เกี่ยวกับอาเซียนด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในน้องๆยังมีเป็นยุวทูตความดีใช่ไหมคะ อันนี้แลกเปลี่ยนไปยัง เขาเรียกประเทศศรีลังกาด้วยโอ้โหนะคะ เป็นหนึ่งเดียวในในในประเทศเลยนะคะ ที่ที่ได้ไปกันนะคะ ต้องบอกว่าเก่งมาก อันนี้นะคะตัวเล็กๆนี่ปสองของปสองนี้น้องๆทำอะไรกันบ้างอะคะ ทำกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ยของหนูชั้นปสอง กิจกรรมของโรงเรียน
ทำสัญลักษณ์อาเซียนค่ะ
อ๋อนะคะ นอกจากสัญลักษณ์อาเซียนแล้วทำอะไรอีกนะ เห็นบอกว่ามีหลายอย่างเลย
การแต่งกายอาเซียนค่ะ
อ๋อนะคะอ่ะพี่ขอไมค์นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะคือต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในชั้นประถมแต่ว่าการกิจกรรมอาเซียนต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวเลยการปลูกฝังน้องๆตั้งแต่สมัยเล็กๆแบบนี้นะคะถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเขาจะได้มีการเตรียมความพร้อมตัวเองด้วยในเรื่องของการเรียนรู้สัญลักษณ์อาเซียนก็ดีธงอาเซียนของแต่ละประเทศก็ดีหรือว่าความหมายหรือว่าความสำคัญของประเทศต่างๆในอาเซียนก็ดีซึ่งต่อไปในปีห้าแปดเนี่ยก็จะมีการเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบแล้วดังนั้นน้องๆเองนะคะก็จะมีการเสริมสร้างความรู้กันแบบนี้นอกจากนั้นแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการแสดงการแนะนำธงอาเซียนที่โรงเรียนวัดดอนทองเนี่ยได้ไปได้รางวัลมาแล้วตอนนี้กำลังเป็นชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปติดตามชมการแสดงของน้องๆกันได้ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพี่นิวต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่มาร่วมรายการในวันนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมการแสดงของเพื่อนๆที่ไปรับรางวัลเกี่ยวกับในเรื่องของการแนะนำธงอาเซียนกันเลยดีกว่าเนาะพร้อมแล้วหรือยังคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เย้
พวกเรากลุ่มเด็กไทยหัวใจอาเซียน มาจากโรงเรียนวัดดอนทองค่ะ
วันนี้กลุ่มเด็กไทยหัวใจอาเซียนจะมาสาธิตผลสำเร็จในรายวิชาเพิ่มเติมชุดอาเซียนศึกษาเรื่องธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียนดังนี้ค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ อาเซียนปัจจุบันมีสมาชิกซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวน สิบ ประเทศ เรียงตามลำดับตัวอักษรได้แก่ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนามค่ะ แต่ละประเทศต่างมีธงชาติ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นชาติ และมีรายละเอียดที่น่าสนใจ ควรค่าแก่การศึกษาค้นคว้า เพราะการเรียนรู้เรื่องธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียน ก่อให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน เคารพเกียรติภูมิซึ่งกันและกัน เสริมสร้างมิตรภาพและช่วยผลิตอาเซียน ให้เป็นดินแดนที่อยู่ร่วมกันด้วยความเสมอภาคและความทัดเทียมกันค่ะ จุดประสงค์ของการศึกษาค้นคว้านะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ศึกษาค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ
ข้อสองนะคะ ศึกษาค้นคว้าการใช้ธงชาติประเทศสมาชิกอา เซียนร่วมกับธงอาเซียนค่ะ
ข้อสามนะคะจัดทำแผนพับเรื่องธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียนเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจค่ะ
วิธีดำเนินการศึกษาค้นคว้านะคะ ข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายกำหนดหัวข้อเรื่องอาเซียน เพื่อศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองค่ะ ข้อสองนะคะ นักเรียนเข้ากลุ่มจำนวนสามคนตามความสมัครใจ จากนั้นประชุมกลุ่มย่อยระดมความคิด วางแผนกำหนดเรื่องและหัวข้อต่างๆ ที่จะนำไปศึกษาค้นคว้า เขียนสรุปลงในแผนผังความคิดค่ะ
ข้อสามนะคะสมาชิกกลุ่มอภิปรายหาแนวทางการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองเรื่องธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ ข้อสี่นะคะดำเนินงานตามแผนการที่กำหนดไว้และข้อห้าร่วมกันเขียนสรุปผลการศึกษาค้นคว้าและจัดทำแผนพับเพื่อเผยแพร่ความรู้ค่ะ
เรื่องธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียนมีดังนี้ค่ะ
หนูขออนุญาตนำเสนอประเทศเลขตามลำดับตัวอักษร ประเทศแรกคือประเทศเนกาลาบรูไนดารุสลาม ผืนธงของประเทศบรูไนมีสีเหลือง มีเส้นสีขาวและดำพาดทแยงมุม โดยสีขาวอยู่ด้านบน สีดำอยู่ด้านล่างค่ะ สีเหลืองหมายถึงพระมหากษัตริย์ คนส่วนใหญ่ประเทศบรูไนจึงไม่นิยมสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลือง เพราะถือว่าเป็นสีของสถาบันหลักของพระมหากษัตริย์ค่ะ เส้นสีขาวและดำหมายถึงผู้มนตรีของประเทศบรูไนค่ะ ตรงกลางมีตราประจำแผ่นดินของประเทศบรูไน ประเทศบรูไนเป็นประเทศเดียวที่นำเอาตราประจำแผ่นดินมาติดอยู่บนผืนธงค่ะ ลำดับต่อไปคือธงชาติราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ ตรงกลางมีแถบสีแดงกว้างหมายถึงชาติ ต่อด้วยแถบสีเงินด้านบนและด้านล่างหมายถึงพระมหากษัตริย์ ตรงกลางมีรูปปราสาทหินนครวัดสีขาวหมายถึงศาสนาค่ะ ข้อสังเกตธงของประเทศกัมพูชาสะท้อนถึงสามสถาบันหลักดังปรากฏในคำขวัญว่าชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ลำดับต่อไปคือธงชาติสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะจำง่ายๆเลยนะคะ มีสองแถบสีด้วยกัน แถบด้านบนมีสีแดง แถบด้านล่างมีสีขาว แถบด้านบนมีสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพของมนุษย์ แถบด้านล่างมีสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ ยุติธรรมและจิตวิญญาณของมนุษย์ค่ะ ข้อสังเกตธงของประเทศอินโดนีเซียมีลักษณะคล้ายกับธงของประเทศโปแลนด์ สิงคโปร์และโมนาโคเกือบทุกประการค่ะ แตกต่างกันที่สัดส่วนเท่านั้นเองค่ะ ประเทศอินโดนีเซียมีชื่อชื่อเรียก ชื่อว่าธงซามารากุติค่ะ
ลำดับต่อไปคือธงชาติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ หรือธงดวงเดือนนะคะ เป็นธงสามแถบตามแนวนอน ประกอบด้วยสีน้ำเงินหมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของประเทศค่ะ สีแดงหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาวค่ะ วงกลมสีขาวนี้นะคะ หมายถึงพระจันทร์เต็มดวงที่เปล่งประกายอยู่เหนือลำน้ำโขงแสดงถึงเอกภาพของชาติ ภายใต้การปกครองของรัฐบาลนะคะ ประชาชนปฏิวัติลาว และอนาคตอันสดใสของประเทศค่ะ ต่อไปคือธงชาติของประเทศมาเลเซียค่ะ จำง่ายๆเลยนะคะ สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินด้านมุมซ้ายบนหมายถึงความสามัคคีในผืนสี่เหลี่ยมมีดาวสี่แฉกเรียกว่าดาราสหพันธ์หมายถึงความเป็นเอกภาพของหมู่รัฐค่ะ มีพระจันทร์เสี้ยวทางซ้ายของดาว หมายถึงศาสนาอิสลามค่ะ แถบสีแดงและแถบสีขาวสลับกัน หมายถึงสมาชิกทั้ง สิบสาม รัฐค่ะ ลำดับต่อไปคือธงชาติของสาธารณรัฐแห่ง สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะ หรือที่คนไทยเรียกกันว่าประเทศพม่านั่นเองค่ะ แถบตรงกลางนะคะคือแถบสีเขียว หมายถึงความเขียวชอุ่มของดินแดนพม่าค่ะ แถบข้างบนสุดคือแถบสีเหลือง หมายถึงความสามัคคีค่ะ แถบข้างล่างสุดนะคะคือแถบสีแดง หมายถึงความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวค่ะ ตรงกลางมีรูปดาวสีขาวดวงใหญ่ หมายถึงสหภาพอันมั่นคงค่ะ ธงนี้เริ่มใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ลำดับต่อไปคือธงของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ค่ะธงชาติฟิลิปปินส์นะคะประกอบด้วยแถบสามเหลี่ยมสีขาวหมายถึงความเสมอภาคและความยุติธรรมค่ะ ภายในสามเหลี่ยมมีรูปดวงอาทิตย์รัศมีแปดแฉกหมายถึงแปดจังหวัดแรกในช่วงการเรียกร้องเอกราชค่ะ ดาวสีเหลืองห้าแฉกจำนวนสามดวงหมายถึงเกาะใหญ่ทั้งสามได้แก่เกาะลูซอนเกาะมินดาเนาและเกาะวิสายันค่ะแถบสีน้ำเงินด้านบนนะคะหมายถึงสันติภาพสัจจะและความยุติธรรมส่วนแถบสีแดงด้านล่างหมายถึงความรักชาติค่ะลำดับต่อไปคือธงของสาธารณรัฐสิงคโปร์ค่ะธงชาติสิงคโปร์นะคะมีสองสีหลักคือสีแดงหมายถึงความเท่าเทียมกันค่ะรูปพระจันทร์เสี้ยวข้างขึ้นสีขาวหมายถึงความเป็นชาติใหม่ดาวสีขาวห้าแฉกจำนวนห้าดวงหมายถึงอุดมคติทั้งห้าประการได้แก่หนึ่งประชาธิปไต สองสันติภาพสามความก้าวหน้าสี่ความยุติธรรมและห้าความเสมอภาคค่ะแถบสีขาวด้านล่างนะคะหมายถึงความดีงามค่ะลำดับต่อไปหนูขออนุญาตนำเสนอธงของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามก่อนธงของราชอาณาจักรไทยค่ะธงชาติเวียดนามผืนธงเป็นสีแดงล้วนหมายถึงการต่อสู้เพื่อกู้เอกราชของชาวเวียดนามดาวห้าแฉกสีเหลืองหมายถึงสีของชาวเวียดนามดาวห้าแฉกหมายถึงชนชั้นต่างๆในสังคมเวียดนามได้แก่นักปราชญ์ชาวนาช่างฝีมือพ่อค้าและทหารค่ะลำดับต่อไปคือธงของ ราชอาณาจักรไทยหรือที่คนไทยเรียกว่าธงไตรรงค์นั่นเองค่ะธงไตรรงค์ประกอบด้วยสามสีหลักคือสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินมีการแบ่งเป็นริ้วจำนวนห้าแถบแถบตรงกลางมีสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะขนาบทั้งด้านบนและล่างด้วยสีขาวหมายถึงศาสนาค่ะต่อด้วยสีแดงทั้งด้านบนและล่างหมายถึงชาติค่ะดังนั้นสถาบันหลักอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยคือ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
ธงลำดับสุดท้ายนะคะคือธงอาเซียนที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะผืนธงมีสีน้ำเงินหมายถึงความมั่งคั่งและความมั่นคงค่ะ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้าสีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและดวงรอบทั้งสิบดวงหมายถึงประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศรวมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ผลการศึกษาค้นคว้านะคะ ผลการศึกษาค้นคว้าธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียน และแนวทางการใช้ธงร่วมกับธงอาเซียน ผลการศึกษาค้นคว้าพบว่า ทำให้พบว่าธงชาติของแต่ละประเทศเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่แสดงถึงความเป็นชาติ มีรูปแบบการใช้สีและใช้สัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่บนผืนธงที่คล้ายคลึงกันและแตกต่างกันค่ะ ซึ่งสีหลักของธงชาติของบรรดาประเทศสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ คือหนึ่งสีเหลือง สองสีน้ำเงิน สามสีแดง และสี่สีขาวค่ะ ส่วนแนวทางการใช้ธงชาติของแต่ละประเทศร่วมกับธงอาเซียน ผลการศึกษาค้นคว้าพบว่า มีข้อบังคับให้เริ่มต้นจากธงของประเทศบรูไนดารุสลัมให้อยู่ทางฝั่งซ้ายสุดก่อน จากนั้นเรียงตามลำดับตัวอักษร จนกระทั่งถึงธงของประเทศเวียดนาม โดยธงอาเซียนจะอยู่ทางฝั่งขวาสุดต่อจากธงชาติเวียดนามเสมอค่ะ นี่คือแนวทางการเรียงลำดับธงภาคสนามของอาเซียนค่ะ
Selamat Selamat datang negara บรูไนดารุสลาม Nama saya Adila วัดทองเอสคู
ทัวมาเลราชอาณาจักรกัมพูชา เมียรามังพระรัญญาโออาน ศาลาเรียนวัดดอนทอง Selamat siang สาธารณรัฐอินโดนีเซีย Nama saya เกวลิน Sekolah วัดดอนทอง
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ขอเชิญที่โบสถ์โรงเรียนวัดดอนทอง
Selamat pagi สหพันธ์มาเลเซีย Nama saya พนิพา Sekolah วัดดอนทอง มิงกะบา สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา จากมานาแม่แพรวาจาวัดดอนทอง
กุมุติกะ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ อังประมาณซันคูไอซีธนพัฒน์ เอสเวรังหังวัดดอนทอง
หนีห่าวสาธารณรัฐสิงคโปร์วอเจียวพยาบาลมัธยมวัดดอนทองสคู สวัสดีค่ะ ราชอาณาจักรไทย หนูชื่อเด็กหญิงชุติยาสิงห์เพียว โรงเรียนวัดดอนทองค่ะ นินจาสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม บ้านเจนีสุขุมวิทเมืองวัดดอนทอง
Good morning, my name is จุฬารัตน์สมจิต My school name is วัดดอนทอง สรุปและอภิปรายผลการศึกษา การศึกษาค้นคว้าเรื่องธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียน ของกลุ่มเด็กไทยหัวใจอาเซียน สร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียนทำให้เกิดความตระหนักรู้ในคุณค่าความเป็นชาติ ในด้านรูปแบบสีและสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนผืนธงได้บ่งบอกถึงสถาบันหลักของคนในชาตินั้นๆค่ะ ดังนั้นกลุ่มเด็กไทยหัวใจอาเซียน มีความเห็นว่าประชาชนอาเซียนทุกคนมีความจำเป็นเรียนรู้เรื่องธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อการยอมรับและให้เกียรติในความเป็นชาติซึ่งกันและกันเพื่อให้เด็กอาเซียนได้เป็นปึกแข็งยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้หนูมีเพลงมานำเสนอเกี่ยวกับอาเซียน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ เพราะบ้านเราอยู่ด้วยกัน
ขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทาฝนร่วงฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ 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 ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
ค่ะและนี่นะคะก็คือกิจกรรมของน้องๆโรงเรียนวัดดอนทองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะที่นี่นะคะบอกแล้วว่าน้องๆมีความสามารถกันทุกคนเลยแล้วยิ่งเป็นความสามารถในเรื่องของการเตรียมตัวการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วด้วยเนี่ยที่นี่เนี่ยมีชื่อเสียงมากแล้วก็น้องๆเขาไปคว้ารางวัลมาอย่างมากมายทีเดียวค่ะการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีน้องๆจะได้มีความรู้แล้วก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตด้วยสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการเด็กอวดดีแล้วค่ะนิวพาคุณผู้ชมลาไปก่อนนะคะคราวหน้าพาไปพบกับน้องคนเก่งที่ไหนติดตามชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ